สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดวันนี้จะมารีวิวแบบเอาชีวิตรอดในฝันนะครับนะย้ำว่าในฝันนะไม่ได้เล่นจริงๆอยู่ในครีเอทีฟเนี่ยในฝันนะวันนี้เรามากับพี่ผมเองกะทินะ ทายหน่อยโอ้
เย้
ตีเลยเนี่ย โอเค
ที่ ทุกคลิปนี้จะพูด
ทุกๆคลิปตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆก็เรียกเย่ก็พูดแต่เย่แหละเวลาเปิดคลิปมา
เย้เย้เย้ เออพี่จะมาป่วนแล้วทีมันปักไฟกันเอ๊ะ
มีแต่เย่ แปะไฟหน่อยแบะ
เอ๊ะไม่ก็คืออะไปนอนไปนอน
แต่โอเค
เอ๊ะมาอะไรพี่ปรับได้นี่หว่า
โอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวเอาชีวิตรอดในฝันไงในฝัน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากบ้านผมกันก่อนเลย
ในฝัน
บ้านผม
บ้านนี่
อันนี้บ้านผมมีที่นั่งตรงนี้ มีที่นั่งเอาไว้นั่งกินข้าวนั่งคุยกันอะไรตรงนี้ก็ได้ส่วนข้างในนี้มีทีวี
แต่ไป
คือก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไมเพราะนี่มันเอาชีวิตรอดในฝันไม่ใช่
ที่ไหนไหน
เมืองในฝันอันนี้ก็เป็น
ไปฝันมั้ง
อันนี้เป็นโต๊ะคราฟสามารถคราฟอะไรได้อันนี้เป็นครัว อันนี้ก็เอาชีวิตรอดนะก็แต่งมาแต่งกินเฉยอันนี้เป็นห้องทำไว้เฉยไม่มีอะไร
มีอะไรกินบ้างเห็นเลย
ไม่มีอะไรกินเลย
ไหน
โอเค
ไม่มีอะไรเลยนี่
มาตรงนี้เป็นห้อง enchant อันนี้เป็นห้อง
เอ๊ะ
enchant สามารถเอาอะไรมา enchant ก็ได้ สมมติอยาก enchant หนังสือก็หนังสือมา enchant Luck of the Sea ก็แลกมาได้
อุ้ยเหรอ พี่
Luck of the Sea ก็มาแล้วก็ทิ้งไปเลย
พี่
ตรงนี้
ที่จะที่จะขาดใจไหมถ้าเกิดว่า
ไม่เอากะทิ ขอดีกว่า
ที่
ถ้าเกิ
ฉันว่าข้างบนหลังมีสลับอีกขั้นหนึ่งใช่ไหม
ดเราปักมันจะมีผลอะไรกับ ถ้าเกิดเราปักมันจะมีผลอะไรกับ enchant หรือเปล่านี่ผมไม่รู้เดี๋ยว
ไม่เห็นเป็นอะไรหรอก เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เชื่อพี่
ใช่โอเค
อุ้ยดีไง
โอเคงั้นเรามาดูต่อกันเลยตรงนี้ก็จะเป็น barrel ซึ่งไม่รู้ก็เอาไว้ทำไมไม่ได้เก็บของอะไรอันนี้มีที่ทำแผนที่มี blacksmith
อืมเก็บของเลยมั้งอันนี้อะไรอ่ะ มีสร้างแผนที่
แล้วก็มีไอ
อันนี้
เนี่ยแล้วก็มี stone cutter อันนี้เป็นห้องนอนของผมเองนะซึ่งก็มีคอมพิวเตอร์ตกแต่งไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นเตียงนอนก็สามารถนอนได้
เนี่ย ใน มีของหลอกมาเล่นของหน่อยมาเล่นของหน่อย
นอนได้กะทิเล่นคอมจนดึกมาแล้วเราก็นอนเอานอนสิจะนอนไหม จะนอนไม่นอน โอเคไม่นอนก็ไม่นอน
ไม่ บ๊ายบายไปแล้ว
อ้าว เดี๋ยวโอ๊ย โอ๊ย
คน
โอเค มา เดี๋ยวเรา มาดูที่ต่อไปกันเลย บ้านผมก็มีแค่นี้เสร็จแล้ว
ที่ไหน
มาต่อไปเราไปรีวิวที่อื่นกันเลย
ทำแค่
มาที่ต่อไป
เฮ้ยเดี๋ยวดีบ้านที่ไม่มีห้องน้ำเหรอ
รีวิวบ้านกะทิรีวิวบ้านม้าเนี่ยสัตว์เลี้ยงผมสัตว์เลี้ยงเป็นม้าของผมเอง
บ้านมา ไม้ที่ไม่อะไรนะ
ม้าผมชื่อไก่เกาหลีนี่บ้านไก่เกาหลี
หิวจริงนะคุณผู้ชมหิวนะ
ใช่ ทำให้คุณผู้ชมหิวก็เพิ่งผมก็เพิ่งกินไปก็ไม่ได้หิวนี่ไก่เกาหลีก็อยู่ดีกิน
ไม่ใช่หรอกหิว พี่หิว
ต่อไปเราไปรีวิวบ้านกะทิกันเลยไป
มานี่ ไก่เกาหลี
ไปเราไปรีวิวบ้านกะทิ
มันไม่ใช่ไก่เกาหลี
ไปรีวิวบ้านกะทิกันมา
ไม่เราหิว
ไปรีวิวบ้านกะทิกัน
โอเค
นี่ บ้านกะทิ
เคร
ก็อยู่ตรงนี้บ้านกะทิหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนว่าหน้าตาบ้านกะทิเป็นยังไง
เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เป็นอย่างนี้
โอเคพี่เข้าไปในบ้านพี่
โอเค เดี๋ยวมาเข้ามาดูในบ้านกันเลยว่ามีอะไร
ให้พี่อยู่ไหน
โอ๊ย เน็ตช้าเดี๋ยว โอเค
พี่มา เข้ามาเข้ามาเข้ามาประตูให้แล้ว
โอเคเข้ามาในบ้านโอ๊ย โอ๊ย เข้ามาในบ้านก็จะมีกล่อง แล้วก็มีโต๊ะคราฟอะไรเหมือนเดิม มีครัว มีกล่อง
อะไร
ตรงนี้ก็เป็นประตู ซึ่งก็มี เหมือนเป็นหลังบ้าน
มันเป็นแบบว่าห้องห้องห้องหนึ่งอะ
อ๋อ โอเค มาดูข้างบนกันเลย ข้างบนจะเป็นห้องนอน
เป็น
ไม่รู้ห้องอะไร อันนี้ห้องนอนกะทิ ห้องนอนกะทินะ ก็อยู่นี่ แล้วก็มีที่ enchant แล้วก็เก็บสมุดอะไรประมาณนั้นละมั้ง
หนึ่งนะ ห้องไหนไหน
enchant แล้วก็เก็บสมุดอะไรตรงนี้
นี่คือห้องนอนที่ที่ก็ไม่รู้
เก็บสมุดเก็บของอะไรพวกนี้
นี่เอ็นชาน เอ็นชาน ทำไมมันดูมืดจังเลยเนี่ย
เสร็จแล้วสลับบ้านกะทิมีแค่นี้ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวที่อื่นกันเลย เพราะเรามีเยอะ
ที่ไม่มีอะไรเลย ไปดูเลยนะ
เดี๋ยวไปรีวิวอีกที่หนึ่งกันเลยไป
ที่หนึ่งนี่ที่ไหน
มา
นี่ที่เราต้องเดินตามทางเดินทหารที่อย่าเดินลัดสิต้องเดินตามทางเดิน
ใช่ใช่ใช่ ทำทางเดินมาก็ต้องทำไป
ที่มันมีทางอีกทางอยู่ใกล้ๆบ้านทีเนี่ย เนี่ยนี่
เออเดี๋ยวไอ้ตรงเหมืองเรารีวิวทีหลังเรามารีวิวใน
นะ
Overworld กันก่อน มา ในนี้ก็จะมี
อ๋อ
เราไปรีวิวเหมืองกันเลยก่อนดีกว่ามา เหมืองตรงนี้ก็จะมีเป็น ทางออกตรงนี้ก็
ก็มันก็คือเหมือง
มันก็ไม่ได้มีอะไร
มันก็คือเหมืองอะมันก็ไม่เห็นมีอะไรหรอกพี่อยู่ข้างล่างก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราไปรีวิวตีที่ตีซอมบี้ของเราก่อน ฟาร์มเลเวลแบบเวอร์ชั่นแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
มาเดี๋ยวให้มาดูตรงนี้กันก่อน ตรงนี้จะเป็น เหมืองเรา เหมืองเราก็อาจจะไม่ได้ขุดอะไรนะ เพราะขี้เกียจ อันนี้เราไม่ได้อยู่ในเอาชีวิตรอดไง ก็ส่วนข้างหน้าเหมืองจะมีที่ตักลาวาไว้ตักลาวาได้
เออพี่ลืมไปเลยว่าข้างหน้ามันมีที่ให้ตักลาวาอืม
ต่อไปเราไปดู ตรงนี้กันเลยเป็น
เอาเราด้วย
ฟาร์มเลเวลอะแบบ ฟาร์มเนื้อซอมบี้ด้วยเพราะมันคือฟาร์มซอมบี้นั่นเอง นี่ ฟาร์มซอมบี้อยู่นี่ แล้วก็สามารถหยิบดาบของเราแล้วก็ฟันไปได้ครับ
ไหนไหนไหน
อันนี้ก็
ไหน
มันก็ยังไม่ค่อยได้เกิดนะ พอตายมันของมันก็มาหล่นตรงนี้ ซึ่ง diamond อันนี้ผมเสกมา diamond ที่ผมเสกมา โอเค อันนี้คือของที่มันได้มามีเหล็ก2ก้อน ก็นะ มันก็มีโอกาส drop อะโอเค แล้วก็มีโต๊ะ craft ตรงนี้เผื่อว่าจะ craft อะไรอย่างนี้ เราไปดูข้างบนเลยกันทีไป
แกไป
ไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวขออนุญาต บินเลยแล้วกัน เพราะมันช้ามาก มา ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไป ตรงนี้กันเลย
ฮัลโหล
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตรงนี้กันก่อน มันมีหลายโซนอะไม่รู้จะมี2 part หรือเปล่า
หายไปไหนที่หายไปไหน
ไป
ฮัลโหล
ทีนี้นี่มันมีหลายโซนมากผมว่าอาจจะต้องมี part 2
เหรอไม่ต้องหรอกที part เดียวจบพอ
โอเค ตรงนี้เป็นฟาร์มหินงอกหินย้อย ตรงนี้เป็นฟาร์มลาวา อันนี้เป็นฟาร์ม
ก็
พวกที่ไอ้ปลูกอะไรพวกนี้ก็มีฟาร์มข้าว แครอท บีทรูท แล้วก็ potato นี่มีฟาร์มฟักทอง มีฟาร์มแตงโม มีฟาร์มอ้อย แล้วก็มีฟาร์ม bamboo ซึ่งฟาร์ม bamboo เป็นฟาร์มที่แบบ สิเก็บบ่อยที่สุดจนแบบเป็นกล่องหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นฟาร์มอะไรนะ ไอ้บลูเบอร์รี่ใช่ไหม
เบอร์รี่
ลืม เบอร์รี่
ใช่
โอเค
ที่ เดี๋ยวทีอย่าเพิ่งมานี่ทีลืมที่ตรงนี้ไปได้ยังไงตามมาตามทางเดินมา
อ๋อ ลืมไป
เนี่ยอยู่ใกล้
ตรงข้างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง enchant ส่วนรวม เป็นห้อง enchant ส่วนรวม
ๆซึ่งเอาจริงๆนะ ก็ใช้
ก็สามารถ
มันใช้กันได้
เอาของมา enchant ได้ สมมติอยาก enchant หนังสือก็เหมือนเดิม ก็ enchant ได้เลย quick charge ก็ได้มาแล้วก็ทิ้งเลย ตรงนี้มี anvil เผื่อจะตีบวกอะไรอย่างงี้
แล้วไม่มีกล่องใส่หนังสือ enchant เนี่ยนะ
ใช่
ยอด
ก็ไปหาเอาเองแล้วกัน
ไม่ใส่หรอกไม่ใส่หรอกดูดินี่นี่ที่ดูนี่มาให้ทุกคนมาดูนี่ว่าข้างความหิงหินย้อยมีอะไรอีกนี่ดูดิ
นี่คือความสวยงามของแบบนี้
ความสวยงามธรรมชาติ
มันเป็นแบบ ถ้ำที่สวย
มัน
มันเป็นแบบทางที่แบบสวยงามมาก คือแบบนี้เราจะแจกให้ท่านผู้ชม
สวยงามมากเลยนะแต่มัน
คือแบบนี้เราจะแจกให้ท่านผู้ชมมาเล่นด้วยนะ ก็สามารถโหลดมาเล่นได้ นะ โอเค รีวิวกันต่อกันเลย
ตัวมัน
ตรงนี้เป็น beacon ของเรานะ ซึ่งใช้ Netherite ถ้าเป็นในโหมด
ไหน
Survival ก็คือเราทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่า Netherite ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น
พี่ อย่างนั้นถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เราใช้เหล็กเพราะว่าเหล็กเราทำฟาร์มเหล็ก
สิ่งที่หายากมาก นี่ ก็เป็น beacon แล้วก็แลกอะไรได้แต่ผมไม่ขี้เกียจเอา
นะ
มาต่อไปตรงนี้กันเลย
ใกล้ๆเนี่ยฟาร์มอะไรฟาร์มแกะ
เป็นฟาร์มแกะนั่นเองนะ ซึ่งผลผลิตถามว่าดีไหมดีอยู่นะ
ที่มัน
ค่อนข้างดี
มันเหมือนมาเดินตลาดมากเลยเหมือนแบบมาเดินตลาดแบบว่า
อันนี้ชุดหนึ่งแล้วจะ2ชุดแล้ว ผลผลิตถือว่าดีนะ นี่มีต้นไม้ตรงนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีทำไม นะ
ที่ไงดูดิมันเหมือนมาเดินตลาดเลยเนี่ยอยู่ตรงฟาร์มแกะว่าไหมแบบเดินแบบเอ๊ะมาช้อปปิ้งดีกว่าเนอะมาไปซื้อกับข้าวไหม
ไป งั้นเรามารีวิวตรงนี้กันเลย ตรงนี้
ตามทางเดินมา
เป็นที่ ท่าเรือ ก็คือท่าเรือ สมมุติว่าเราจะไปสำรวจ จะไปทำอะไร เราจะไปสำรวจ จะเดินทางอะไร เราก็เดินทางโดยเรือนะครับนะ นี่
เป็นป่าปักเป้า
แล้วก็ตรงนี้
นี่
เป็นที่ตกปลา เผื่ออยากตกปลา ก็มีเบ็ดตกปลาวางไว้ตรงนี้
ไหนไหน
นี่ นี่
พี่จะตกปลาทีพี่จะตกปลา
เบ็ดตกปลา แล้วก็ตกปลาได้ ก็ตกปลา ตกปลาแต่ว่าผมไม่ตกแล้วกันนะ ไป
อ๋อ
เราไปรีวิวที่ต่อไปกันเลยก็ทีเราจะไปรีวิวที่ไหนกันต่อดีเพราะว่า
ที่แบบ
โอ้ เรายังไม่ได้รีวิวฟาร์ม creeper เลยมาเดี๋ยวเรานี่ไงฟาร์มสัตว์แล้วพวกนี้ฟาร์มสัตว์ฟาร์มวัวฟาร์มไก่ฟาร์มแกะแกะก็อันนี้ก็แกะอันเก่าโอ้โหวัวคือเยอะมากอันนี้ฟาร์มหมู
วิ่งเยอะเกินไปที่จะ
อันนี้ฟาร์ม
สังหารคน
creeper ซึ่งก็มีหน้า creeper ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นกล่องก็ถือว่าได้ gunpowder มาเยอะพอสมควรนะ โอเคไปเดี๋ยวเรามารีวิวต่อไปกันเลย ตรงนี้จะเป็น ที่เผาอัตโนมัติแล้วก็เผาตรงนี้ได้เลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเห อะไรอ่ะ
โอ้เน็ต เดี๋ยว อินเทอร์เน็ต very good internet โอ้โห
เออ
เดี๋ยวทำไมผมเปิดกล่องอะไรไม่ได้
โอ้
very good internet อ๋อนี่ไง เดี๋ยวได้ โอ้โห โอเค โอเคมา เราไปรีวิวที่โอ๊ยเดี๋ยว
ได้พี่แบบ
ปึ๊บ ปึ๊บโอเค
ไม่ดีไม่ต้องเอาแปะไว้ที่กล่องเนี้ย
โอเคกันที่มาเรารีวิวที่ต่อไปกันเลย ที่ต่อไปจะเป็นฟาร์มเหล็ก ฟาร์มเหล็กผลผลิตดีที่สุด
ไหน
ฟาร์มเหล็กผลผลิตดีที่สุด ผลผลิตคือเยอะมาก นี่เห็นไหม
ว้าว
เหล็กคือสองกล่องใหญ่แล้วอะ ตรงนี้เป็นฟาร์ม bone meal ฟาร์ม bone meal อยู่นี่ เอาดอกไม้อะไรจากฟาร์มเหล็กมาใส่
มีอัตโนมัติ มันคือที่ปัก
แล้วก็จะได้ bone meal
หมักปัก
เอออ่ะ ถือว่าเสร็จแล้วสำหรับ Overworld น่าจะหมดแค่นี้ หรือเปล่า เราลืมอะไรไปหรือเปล่าไปงั้นเราไป Nether กันเลย เราไปรีวิวใน Nether กัน
อืม
มา
ไปกัน
ซึ่งเดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะไปรีวิวก็คือทะเลทรายนั่นเองไป
ดีนะเกียรเดิน
งั้นเราไปรีวิวที่ทะเลทรายกันเลย โอ้เน็ตช้ามากเลยงั้นขอตัดไปตอนเราอยู่ใน Nether
อย่า spoil
ไม่ตัดอยู่อ่ะคิดอีกที
อย่า spoil
มา เข้ามาใน Nether กันเลย เข้ามาใน Nether สิ
ที่แต่มัน เน็ตมันสุดยอดมากที่
โอ้โห ใช่ เน็ตโคตรสุดยอด เน็ตแบบสุดยอด นี่ไง เข้ามาสักทีกว่าจะเข้ามา
เอา หายไปไหนที่เข้าประตูไปแล้วเหรอ
เข้าประตูไปแล้ว โอเค
เออเออมาแล้วมาแล้ว
มา เราไปรีวิวทะเลทรายกันก่อนเลย ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไปรีวิวทะเลทรายกัน
อาจจะเข้าไปช้ามากนะเพราะมันโหลดนาน
ซึ่ง เราจะไปรีวิวทะเลทราย ของเราอ่ะทำไมช้าจัง ผมเนี่ยช้าแบบช้ามาก เล่นทีไรก็ต้องทนไปงั้นเราไปรีวิวหมู่บ้านกันเลย
โอเค
หมู่บ้านทะเลทรายอะตรงนู้นอะไป งั้นเราขออนุญาตบินไปแล้วกัน
ไปกันเลย
มาละ
พี่เป็นแก๊ส นี่คุณสามารถที่จะรับชมแก๊สตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าในโหมด
เดี๋ยว
Survival นะโดนระเบิดยับไปแล้ว
มาแล้ว มาที่หมู่บ้านเราลืมติดป้าย ช่าง
อุ๊ย
มา ตรงนี้น่ะ
ลองหาได้ที่พี่กัน บินไป
นี่เป็นหมู่บ้าน ซึ่งก็ มี ประชากรเยอะพอสมควร มันไม่ได้เยอะที่หมู่บ้านนะมันเยอะอยู่ตรงนี้ มันเป็นที่ขยายพันธุ์วิลเลจเจอร์ ซึ่งชาวบ้านก็เยอะมากค่ะว่าเยอะเพราะอะไรเพราะเราเสกนี่ เยอะมาก โอ้โหแบบเยอะจนแหลกอะมาตรงนี้ทีไรคือแหลกทุกครั้งอะ แล้วก็ตรงนี้ขอนำเสนอฟาร์มที่ทำนานนานค่อนข้างนาน ก็คือฟาร์มแคคตัสซึ่งทำ3ชั้นผลผลิตออกมาดีมากๆอันนี้เป็นห้องผลผลิตห้องดูผลผลิตผลผลิตนี่ กล่องนึงแล้วหลังจาก FK มา ส่วนตรงนี้เป็นห้องการทำงานของมันหรือห้อง system อะไรประมาณนั้นนี่ ก็เป็นน้ำไหลบางอันก็ติดอยู่ งั้นขอนี่เอา spyglass เลยแล้วกันจะได้ นั่นแหละ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับฟาร์มแคคตัสของเรามี beacon อีกอันนึงอยู่ตรงนี้เป็น diamond นะ ก็เอาเป็น diamond อันนี้เป็นแมวของกะทิขอแนะนำแมวกะทิ โอ้โอ้เนี่ยสุดดี
เดี๋ยวดิเดี๋ยวพี่
เฮ้ยนี่ไงแมว
หยุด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 
แมวน่ารักอ่ะไปงั้นเรามารีวิวตรงนี้กันเลยเป็น librarian เป็นที่แลกของให้ librarian ซึ่งมันก็ไม่มีมันไม่ค่อยมีสมุดมันก็มีสมุดเป็นชั้นละ มี fortune 1เอาหลับกันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่
ก็มาแลก
อย่าเพิ่งไป
อยากมาแลกอะไรกับ librarian ก็มาแลกได้
ไม่ยังยัง
ส่วนตรงนี้ จะเป็น
เออ
blacksmith ก็จะมีอะไรให้แลกมาดูกัน นี่ก็จะมีพวกนี้มี unbreak efficiency อะไรพวกนี้ก็ถือว่า ดีพอสมมุติน่าจะดีอยู่ดีนะ โอเค ส่วนมีอีกที่หนึ่งตรงนู้น จะเป็น ในเรื่องของ ที่ปรุงยา
พี่คิดอยากลากแมวของลง
อันนี้ไม่ใช่แมวกะทิใช่ไหมขออนุญาตฆ่าหน้าหมันไส้
มัน พี่ เดี๋ยว
หน้าหมันไส้
พี่พี่จะจับมันอยู่ จะตามล่า
อันนี้เป็น
พี่
ที่ปรุงยาผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะbrewing
มันทำไมมันดูพี่
stand อะไรเนี่ยแหละ นะซึ่งมันก็ brewing stand นั้นเรามาดูกันว่าขายอะไรมันบ้าง
พี่อะไรเอ้ยเอ้ย
ก็แลกมันรับแลกเนื้อซอมบี้นะซึ่งเราก็เอาจากฟาร์มซอมบี้ตอนเมื่อสักครู่แล้วก็มาแลกตรงนี้ได้เห็นไหม
เฉย
ได้ emerald เอา emerald มาแลก
พี่จะปาไปเจ็บ
ender pearl ไปฆ่า Ender Dragon ได้เลยนี่ ก็หลับกันหมดละตรงนี้นะนี่ ก็ประมาณนี้สำหรับนี่มี beacon ตรงนู้นแล้วก็มีท่าเรือตรงนู้นมีสายล่อฟ้าด้วยไปงั้นที่ต่อไปที่เราจะไปรีวิวก็คือ The End นั่นเองไปรีวิว Stronghold แล้วก็ The End แค่นี้เราก็จะจบคลิปกันละนะเพราะว่าคลิปเราก็น่าจะยาวแล้วตอนนี้ผมไม่รู้ว่ายาวแค่ไหน แต่ที่ คลิปยาวไม่ยาวไม่รู้แต่ที่เรารู้คือเน็ตช้ามาก
มีบิ๊กคอนริมยา
เราไป The End กันเลย
อีแล้ว beacon ตรงนี้กับท่าเรือตรงนี้อ่ะใกล้ๆกับอันเนี้ย
รีวิวแล้วรีวิวแล้ว
เอาเหรอ
เออ
โอเค พี่สงสัยพี่มัวแต่แบบ อะไรอะลากแมวอยู่
เออมางั้นเราเข้ามาใน Nether แล้วเราก็ เราไป Stronghold กันเลยไปเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เดี๋ยวที่
เดี๋ยว
ไหนๆก็อยู่ Nether แล้วไป Stronghold ให้เราไป Stronghold ก่อนนะเออเออไป Stronghold
ไปที่ ผมว่าเราไปรีวิว Nether Fortress กันก่อนไหมเราไม่ได้ไป Nether Fortress นานมาก
ไม่พี่ เดี๋ยว ไป Nether Fortress ก็ได้แบบ ไปเลยไปเลย
ไปงั้ นเดี๋ยวเราจะไป Nether Fortress กันนะซึ่งเราจะบิน เป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ใครเล่น TikTok ก็จะรู้ดีแหละ
เพลงอะไร
อ๋อ no เฮลิคอปเตอร์เล่น TikTok ใครเล่น TikTok จะรู้ดี ไหนๆก็ไหนๆฝาก TikTok ฝากติดตาม
พี่ไม่เล่น
TikTok ด้วยนะชื่อ @realtt อ่ะ ขึ้นรูปไม่ขึ้นรูปอันนี้ผมไม่รู้แต่ที่รู้ไปติดตาม
ว่า ในตู้
ไป เดี๋ยวเราจะไปรีวิว Nether Fortress โอ้
วิ่งแบบไม่
map หรือเน็ตไม่รู้ผมว่าเน็ต ผมว่า map โหลดไม่ทันอ่ะแบบ
ใช่ เน็ตที่เน็ตที่มันหนึ่งขีดอะใน Minecraft มันบอกอะ
เออ นี่ตรงนี้เป็นทางไป
เกมมันบอกเงี้ย
Nether Fortress นี่ Nether Fortress มาตรงนี้
เฮ้ย มีพะซอมบี้ไฟพิกกี้มันเกิดอะ
โอ้โห Endermite มา คือตอนนี้พูดเยอะจนหิวมากเลยนี่ Nether Fortress ขอไม่รีวิวอะไรมากนะ เพราะว่า นี่ โอ้ท็อตไม่ได้ปัก เพราะว่าตอนนั้นเราใช้กิน night vision ไง นะ นี่ Nether Fortress ก็ประมาณนี้ ก็มาดูได้ ขอไม่รีวิวเยอะแล้วกัน ให้ทุกคนโหลด map แล้วมาดูเองแล้วกันนะ ขี้เกียจรีวิวเยอะ คือตอนนี้
อืม
แบบคอแห้งอยากกินอะไรมากแต่ต้องรีวิว Nether Fortress เรารีวิวเสร็จแล้ว
เออพี่ขี้เกียจบินไปแล้ว เดี๋ยวพี่ไปตามดูคลิปทีเอาก็ได้อะพี่ขี้เกียจไปดูเดี๋ยวพี่ไปตามดูคลิปทีแล้วกัน
เดี๋ยว เรามารีวิว Stronghold ขอไม่รีวิวมากผมบอกอยู่ Nether Fortress เดี๋ยวจะให้ทุกคนโหลด map ไปดูเอง เอาเองก็ได้ ไม่ขอไม่รีวิวมากแล้วก็
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยังไงตอนสุดท้ายพี่บินไปดู
Fortress ปกติแหละ อันนี้เป็น Stronghold ไปงั้นเราไป Stronghold กันเลย โอเค นี่เป็น Stronghold นะ ซึ่ง Stronghold ก็ไม่ได้ปักท็อตอีกแล้วเนาะ ทำไมไม่ปักท็อต กิน night vision
เราใช้บริการยาในวิชั่นดีมากที
นี่ก็ Strong
ใช้บริการเสกในวิชั่นมา
รู้สึกว่ามีลาวาบนไหนใช่ด้วย
infinity
นี่เป็น Stronghold ซึ่ง Stronghold ที่จะไปรีวิวก็คือ
ไปกันเลย
เราได้สร้างฟาร์ม Enderman ซึ่งใช้เวลานานพอสมควร
เฮ้ย
ไปมาแล้ว The end The end The end โอ้เงียบสงัดเงียบกริบ ไม่มีเสียงนี่ไง แล้วก็เราทำสะพานตรงนี้ ด้วย เป็นสะพานอ่ะมายัง นี่เป็นสะพานแล้วก็มี Enderman เราสามารถฆ่า
มันเกิด
Enderman ได้
ที่
โอ้โห
โอ้ มาแล้วโอ้โห โคตรมืด
มืดมากเลยแล้วทำไมเราไม่ปักท็อตอ่ะปักท็อตหน่อย
เดี๋ยวพี่ปักไปให้ พี่ปักไปให้เดี๋ยวพี่ปักไปให้เดี๋ยว
อ่ะแล้วก็ปักท็อตตรงนี้หน่อยก็ได้อ่ะปักอ่ะปักอ่ะปัก มืดมากเลยเล่นเป็นได้ไงถามจริง
ตอนนั้นเรากิน night vision อยู่
อ่ะตรงนี้เป็นฟาร์ม Enderman ปัก ควรตกโลกมาก
ไหนอยู่ตรงไหน
ขออนุญาตครีเอทีฟบินไปแล้วกันนี่อันนี้เป็นฟาร์ม Enderman เราสามารถมาฟาร์มเวลตรงนี้นี่ไง Enderman พร้อม นี่แล้วก็ เห็นไหม เราก็จะได้เวลแบบรัวมากๆเราก็มาฟาร์มตรงนี้ได้ คืออันนี้ไปหามาจาก YouTube ช่องฝรั่งนะซึ่งถ้าจะทำถ้าทุกคนอยากตีก็ใช้ Swift Edge 3น่าจะเป็น วิธีที่ดีสุดน่าจะแบบตีได้ฟินที่สุด คือแบบตีฟินจนแบบฆ่า Enderman 1,000 กว่าตัว1,600อ่ะ นี่ ก็รีวิวประมาณนี้
เลเวลอะไร เอ้ย
ทำไมไม่ปักท็อตแถวนี้เลยมืดมากเลย เราลืมปักท็อตตรงนี้อีกแล้วกะทิลืมปักท็อตรอบที่1,800,000
เออ พี่เลเวลแบบไหล ตกมากพี่วางไว้หน่อยนะพี่แบบกลัวตกอ่ะ
เวลคือแบบมาแบบไม่หยุดอะ เวลมาไม่หยุดจังหวะนี้
ที่เอารั้วเราวางไว้หน่อยไหมอยู่ที่เอารั้วมาทำให้แบบรู้สึกแบบเสียวเพราะพี่ก็เผลอตกไปแล้ว
โอเค นี่มาไหนๆก็เข้ามาแล้วฟาร์มเวลสักนิดนึงโอเคหมดแล้วเนาะสำหรับแบบเนี้ยไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วแหละแบบเนี้ย
ที่เอา
เรายังไม่ได้รีวิวอะไรอีก
รั้วมาวาง
เรายังไม่ได้รีวิวอะไรอีก โอ้ดูนี่ด้วย ซึ่งมันก็มีแต่ความว่างเปล่า อ่ะเดี๋ยวช่วยวางหน่อยก็ได้โอ๊ยไม่ใช่ปักผิด นะ ก็ แบบนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแบบนี้ผมได้ร่วมทำกับพี่ผมนะซึ่งได้ใส่ Easter egg ไว้จุดหนึ่งเป็นป้ายนะขออนุญาตไม่บอกดีกว่าว่าใส่ไว้ตรงไหนให้ทุกคนมาหาเอง
ไปหาเองไปหาเองอย่า spoil ที
ใครหาเจอ ใครหาเจอสามารถเม้นมาได้แต่ส่วนรางวัลน่ะเราไม่มี ก็หาไปเฉยๆแหละ เป็นป้ายนะแต่ไม่ได้บอกว่าป้ายเขียนว่าอะไร โอเค
พี่ว่าเพิ่มน่าจะโหลดไม่ทันนะ
ไปกันที่
มาจากสภาพ
เรารีวิวฟาร์ม Enderman เสร็จแล้วไปเดี๋ยวเรากลับไป
เอาเถอะที่เรื่องมันน่าจะ ไฟหน่อยเอาปักไฟไม่ได้เหรอ
เรากลับโลกนั้นกัน กลับ overworld
โอ้โห
แบบโหลดไม่ทันแบบ
อ่ะ เอ้ยทีเดี๋ยวเราไม่เคยไป End City เลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงงั้น
ไม่รีวิวหรอกเพราะว่าเรายังไม่เคยไป
ไม่ไปหรอกคือที่ไป เรากลับมาโลกปกติกัน ปั๊บ ปั๊บตรงนี้ก็ปักท็อตหน่อยแล้วกันเพราะมันมืดนะ ก็ตอนนี้ไม่รู้ตัดมากี่นาทีแล้วแต่ก็เดี๋ยวจะไปตัดทีหลังแล้วกัน นะโอเคเดี๋ยวเรา กลับไปโลกนี้กันเลยมา โอเค แล้วก็เกิดมาที่เตียง
ไปพี่มา
สุดโปรดของเรา ก็คือเตียงที่เรารีวิวไปตอนแรกนี่แหละ Weather Clear Time Set Day ด้วย มืด มืดไม่ใช่เลยเหรอ
พี่โหลดช้าป่ะแต่ที่แน่ๆพี่ว่าพี่น่าจะไปเกิดตรงหมู่บ้าน NPC โอ้โหว่าแล้ว
นี่ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็น่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับ map เราก็มีแค่นี้แหละ ใครอยาก map นี้เราจะแจก map นี้เราจะแจกด้วยนะ ก็ใครอยากเล่นก็มาโหลดเล่นได้นะ ก็จริงอันนี้เราเล่นใน multiplayer เราเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ แต่ขออนุญาตไม่บอก IP แล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีคนเข้ามาแล้วระเบิดตู้มกับกูผู้คันเลยทีเดียว นะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ map ของผมกับพี่ที่ช่วยกันทำเป็นแบบเอาชีวิตรอดในฝันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบา
พี่ยังสีกินอะไรอยู่เลย
ย